ตายไปหนึ่งคนแล้วนะครับตอนนี้
เอาเหี้ยอะไรมา
โอ้แล้วของอ่ะ
นี้แหละโลภก็อย่างเงี้ยแหละนาย
โหเซ็งนะเนี่ยมากับพีต้องมีต้องมีคนตายนะครับ
อ่ะใครพี
เหี้ยนี่แม่งต้องมีคนตายนะครับ
<laughs> กูไม่ใช่โคนันนะมึง กูเป็นโคนันทวิสาร รู้จักไหมเนี่ย
ไอ้นี่มึงกลับมาทางเก่าก่อน
ไปไหนไอ้สัส กูเป็นเราเป็นตากล้องที่ดีนะครับเราต้องตามหลังครับ
เอาคืนมาเลยเอาของคืนมาเลย
ไม่มีของไอ้ควายมึงหายไปในลาวาแล้ว ดัง
เอามาเลย
มีอะไรบ้างอ่ะเพชรห้าล้านแพ็คไง
อ่ะ
โอโอแพ็คหนึ่ง
ไม่มีเดี๋ยวให้อันนี้ไปแทนก่อนนะ อ่ะให้ไปสิบสองอัน
เอา pickaxe มา
ให้สิบสองอันแทน
pickaxe มาเมื่อกี้มันมีสองอัน
ไหน pickaxe
ซิลทัชด้วย
ไหน pickaxe นี่ครับ pickaxe ขั้นเทพครับ
pickaxe เพชรนะ สองอันเลย
ไม่มีไปถามไอ้ไอ้นู่นไอ้เอเอ็น
โอ้ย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 
อะไร เป็นควยอะไรมึง
ใครเป็นคนบังล่ะใครบังไม่ให้ขึ้นล่ะ
อ่าไม่ใช่เขานะเขาบริสุทธิ์ เขายังไม่โดนเปิดซิง <laughs>
ตันเหรอ
ตันตันตอนนี้ตันแล้วนะครับตอนผู้ชม เยสเหล็กเอ้ยมีข้างบนนี่ข้างบนไปต่อได้
ไม่มี pickaxe แล้วขออันนึง
อันนี้ ไม่มีแล้ว
หาก็ได้
เอ็นมีไหมเอ็น เอ็นหมู
ตอนนี้ กูอยู่ไหนไม่รู้อะ
อ่ะมาดิมาที่เดิมอะที่ลงมาตอนแรกเลย
เนี่ย มานี่เลยมึงมานี่เลยไหว
มาไหนอะนี่ อยู่ไหนอะ
มามึงมามึงมาเถอะ
กูหลงทางอยู่กลางผู้ ตัดโอ้โห ไม่ใครว่าเย็ดบอน ไม่ใครอารมณ์เสียวะเนี่ย มึงอยู่ไหน อยู่ไหนกันจ้านายจ้า
ไอ้น้ำเสียง
มึงอะไรเฮีย ไอ้ไอ้กูว่าไอ้เนี่ยไอ้ปูพันนี่แหละ ปูพันอะไรวะลิงกินพาร์ค
มานี่เชี่ยพีมาเลยวิน กลับมาเลยวินก่อน
อ่า เจอแล้ว
เนี่ย
ไหนไหนไหนเนี่ยทางที่เขาทำต่อไปเฮ้ยมึงหลบทำไมกูจะสปาร์ตันมึงซะหน่อย
มาเร็วๆให้ไว
นี่ไงปะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยวครับพี่ครับ
ไปไหนยังไม่เห็นเลย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวครับ
อะไรอ่ะไอ้เกรชัวร์เลยนายอ่ะ
มี pickaxe ป่ะ
พ่อเลยนะ
ขอ pickaxe อัน
ไม่ใจแล้ว
โอ้โหเสียง
เฮ้ยใครมี pickaxe มาก
ใครหอนนะเนี่ย
เอ็ด
เข้าไปครับ
เว้ย
เฮ้ยไปไหนเนี่ย
นี่เจ๋งมาก อันเบรกด้วย แล้วก็ขุด
เฮ้ยซอม
อุ้ย พักอย่าพักอย่าพัก
<laughs> เฮ้ยสปาร์ตันมัน เฮ้ยมึงจะมาเบียดกูอ่ะป้าป๋ามึงเหรอ
อยากได้เหล็กเหมือนกันน่ะ
เฮ้ยหน่วยกล้าตายผู้พันต้องกล้าตายเปล่า
ไปก็ได้ดำน้ำให้หน่อย เอ้ย
ไม่โดนควายอ่ะลงนะครับสปาร์ตัน
เหี้ย
ว่า ถ้าโดนซอมบี้ตกตายอีกรอบนะ
<laughs> กูไม่ตายกูถึก
ตกซอมบี้เลย
เอ้าตกลาวาตาย ซอมบี้ตกลาวาตายเหี้ยควายเอ้ย กูผลักให้แม่งตก อ่ะเพชรไหนเฮ้ยทอง
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพัก
ทอง ทองทอง ไม่มึงไงเฮียเอ็น เฮียแทน
ไงสัตว์ไม่กูกูไม่ยุ่งเหี้ยอะไรกับมันเลย
ไม่มึงก็ไม่มึงกากอะไม่มึงอารมณ์เสีย อารมณ์ไอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบตายอีกรอบแล้วครับ <laughs> โด อ่าจู
เจอ
อะไร Enderman เสียง Enderman อะ มึงอย่างเงียบกันสิครับ
เป็นเหี้ยอะไรวะ
กู เสียงใครหอนวะ
ไม่ใครอ่ะไม่กูบอกว่า
ไม่มึงตัวดี
เดี๋ยว
อย่ามาโม้ไหนเอ้ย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 โดมันมา เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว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 มีวิธีแก้เอ้ยอย่าเพิ่งฆ่ามันอย่าเพิ่งฆ่ามัน ไอ้ควาย <laughs> ไก่ ไก่หลับ เดี๋ยวเก็บของให้เดี๋ยวเก็บของไว้ให้สักครู่สักครู่ อ๋ออยู่ไหนวะไอ้เหี้ยอ๋อเจอแล้ว <laughs> อนาถ
เชี่ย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 
อะไรเป็นไรเฮ้ยสเก เหี้ยโดนโดวาคินในสัตว์เลือดเกือบหมดเลยแดกหมูก่อน
เป็นคนตีเลยสัตว์
อ่าเต็มแล้วครับเลือด เอ้ย ใครอ่ะ อ่ามานี่มานี่มานี่ มานี่จะเอาไหมเนี่ย อ่ะ
ไปไหนกันเนี่ยมึงทิ้งกูเลยเนี่ย
อ่าอยู่ข้างหลังมึงอะ <laughs> เราเล่น มีโคเท่าไหร่นะ โคสิบสองจำได้ ปิ้นเอาไปให้เยอะๆ
กลับมาด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงเขาเห็นแกแล้วตะเกียบแกเห็นแกนั่ง นั่งตกปลาบนลาวา
ปลาทอง
<laughs> ไอหินใครอะป้น
ไอ้มึงยาวหยิบลาวาดิ
โอ้ ทำไมอะ
ด้วย
ไม่สนนะโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยลาวาอุ้ย
เหี้ยไม่เจอเพชรเลยเว้ย
ไม่ใครหอนวะเฮียฮุ้ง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 เหมือนเหมือนเอาอันนี้ เนี่ยเห็นป่ะเหมือนเลย
ไอ้กูปะวะ
ไม่รู้ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนกันครับทุกคนโอ้โห
เหี
ใคร้
ย
อะไร
โอเค เรียบร้อยอีกแล้ว
เหี้ย
<laughs> นี่รอบที่เท่าไหร่แล้วครับพี่ สาม ไหนไหนไหนตายที่ไหนอู้ตกใจตกใจ อู้ skeleton ทำไมมันเกิดจังวะ ฮะทำไมมันหากูเหรอฮะ เรียบร้อยหลับ
คนดัก
N ครับ N ครับ N N
อะไรเอ็น
N N มี pickaxe อีกไหมครับ
นะครับ พกมาแค่นี้ครับ
<laughs> บ้านจน
ไปแล้วครับ
มานี่มานี่ถ้าตายกูตบหัวมึงอ่ะอันนี้ของแพงนะเว้ยมาอยู่ข้างหลังของแพงของแพงอ่ะของแพง
เย็ดติดครับ
อุ้ยฟอร์จูนด้วย
เดี๋ยวเพชรเพชรกูล่วงมาแล้วเหรอ
เออ
อ้อมตายสัส
พ่อกูอยู่บ้านไอ้เหี้ย
เย็ดเป็นเกย์
เร็วเร็วไปต่อถ้าตายกูกูเอาดาบไปถล่มบ้านมึงไงไอ้เหี้ย เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ยตับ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 
อ้อมแดกตับเหรอ
<laughs> อ๋อพ่อมึงตับตับกับแม่มึง
เรียก creeper โคตรเยอะเย็ดเย็ดเย็ดสี่ตัว
เอ้ยอ๋อกูกลับมาทะ
อี ห้าตัว
อ้าว
ห้องตาย
อาร์ ไอ พี อาร์ ไอ พี โอ้ อยู่ไหนกันวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ขึ้นมาข้างบนแล้ว
เอ้าไม่เคยรอไอ้พวกนี้
อยู่กูอยู่ อะไรแม่งวะเนี่ย นี่ลองกด เอฟ สาม ดิ
เอฟ สาม ไหน
มันเป็นเหี้ยนะ
เอฟสามกูไม่ติดอ่า X กูอยู่ X ลบห้าร้อยสิบเอ็ด ตอนนี้ก็ห้าร้อยสิบสอง ห้าร้อยสาม ห้าร้อยสี่ ห้าร้อย แล้วกูก็เจอตัวเฮียดึกตัว
โอเคเจอซอมบี้
เนี่ยกูเจอเนี่ยไอสัตว์มึงจะหนีกูไปไหน
แล้วเจอชื่อ เจอชื่อมึงแล้วอ่ะ มาขึ้นมา
อะไรอะ แฮ่เรดโตสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้ากดแต่เม็ด
เย็ดเย็ดตีนมึงขึ้นมามึงมองกูมา
ไอสัตว์แล้วกูจะไปยังไงเนี่ยไอเหี้ย
ไหมครับ
เฮ้ย
ที พี ให้ ที พี ให้
เฮ้ยของกูไปหมดเลยไอ้เหี้ย no no สูญเสียมากเลยครับครั้งนี้ ตัวเปล่าแล้วเนี่ยเอาฟอร์จูนมึงมาเลยไอ้เหี้ย โอ้แหลก แหลกเกอร์ อ่าเอ้ยของ ของอันน่ารักทำไมเก็บไม่ได้วะ เอา fortune มาเลย
มา ต่อไป
ดีมาก
ครับ
ยอมจำนนแล้วสินะ <laughs> ไม่เคยบอกว่ามีลาวานะเว้ยคนเราอะ
จริงครับ
กำลังจะบอก กำลังจะบอกพวกก็มาไหลโคไปแล้ว
ครับ
ไม่ ปลาจะลอย redstone เอาทำไมมัน lagger อย่างงี้
มึงครับ
อ่าหายแล้วหาย lag แล้ว
มึงครับ
บ่นอะไรมึงกูได้ยิน
อยู่ไหนกันวะครับ
อ๋ออยู่ในดัน เขาเรียกว่าดันหรือ cave วะ พี่ไม่รู้อะหลอยหลอย redstone ก่อนอะ แทนทุนเมื่อกี้โอ้
ตรงนี้มีเหล็ก
ฮะ
นี่มีเหล็ก
ไหนเด็กไม่เอาไม่อยากได้ บ้านเยอะแล้ว
ได้
อ้าวตะกี้ยังบอกบ้านจนเหล็กอยู่เลยเอ้ยเหล็ก
แต่กูมีสิบกว่าแพ็คแล้วอะบ้า
ใครถาม
ทำไปคราฟของก่อนแล้วกัน
เอาไปคาบของ เอ้ยซอมซอมโน โอ้ยเสียวซอมเว้ย มีอะไรขุดไหมยังเนี่ยฮะ โอ้ยตัวอะไรมา
กลับบ้านแล้ว ครับของออก
เหี้ยแบบตาอยู่ไหน
เป็นไรอะปวดขี้ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
นี่กี่นาทีแล้ว
ไม่รู้กี่นาทีแล้วแหละช่างมัน creeper oh no พี่ผมกลัวแล้วพี่ พี่อย่าทำร้ายผมเลย
ไอ้เหี้ยครับมึงอยู่ไหนวะครับ
อยู่บอกว่าอยู่ในดันไงควาย
ไหนไรสั้น
โคตรลึกอะมึงหากูไม่เจอหรอกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโดดเดี่ยวเดียวดายในห้องส้วมเลย
<laughs> เดี๋ยวสวบ <laughs> เฮ้ย ฮาเลลูยา
เฮ้ย
ฮะ อะไร
เดี๋ยวไป
เหี้ย creeper ตามกูได้ไงวะตะกี้กูว่ากูมีตอนนั้นเอ้ยสเกล
เจอ เจอชื่อมึงอยู่ข้างล่างอ่ะ
เออเออแป๊บนึงแป๊บนึงกูจะตายแล้วไม่
เดี๋ยวรอรอ
เฮ้ยฟอฟอร์จูนเวลอะไรเหรอ
เวลสาม
ไม่ใช่ฟอร์จูนอะใช้เวลอะไรครับ
เวลเยอะอะเวลเยอะโพดเอ้ยเอ้ย
ประมาณ
skeleton กัดกันเอง
ทำไงให้ได้อะ
ไม่รู้อ่ะ
พิมพ์ไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยคลิป
<laughs> อาร์ ไอ พี กูขออยู่ในหลุมนี้แป๊บนึง
เย็ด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 
เสียงอะไรวะ เอาไมค์แกอีกแล้วอ่ะ
ประมาณเวลเท่าไหร่อ่ะถึงจะได้ฟอร์จูน
เยอะๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเสกเวลเองเสกเวลเองตอนนี้ครับอุ้ยอุ้ยด่ากูมึงด่ากู
ขึ้นนะสี่สิบบวก
อุ้ยอุ้ยสองตัวเลยสองตัวเลยอู้ ไม่ตายวะ
มึงอยู่ไหน
บอกว่าอยู่ใต้ตีนมึงอ่ะ ล้อเล่น
ไหนไหนไม่เห็นชื่อมึงเลย
กูหลอกมึงไงควาย สงสัยต้องไปก่อร่างสร้างตัวใหม่แล้วเนี่ย
ไหนครับ
มึงอยู่ไหนล่ะไอ้ควาย บอกพิกัดมาตอนนี้
อยู่
ผมอยู่พิกัดที่ลบสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองเก้าแปดสี่สี่สองเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งสามห้า
แซดแซดเท่าไหร่
แซดหนึ่งแซดหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
นี่เหล็ก เหล็กเอ
แซด้
ย เหล็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
แซดสิบเจ็ดไหลซาด
เออ
โอ้ยตาย
โอ้ไม่ต้องสงสัยครับที่เขียนเสียงซูซาซูซา เออซอมเมยอยู่ไหนเนี่ย ผู้พันอยู่ไหนผู้พัน
ว่า
ฮะ อยู่บ้าน
ปั่นครับ
กำลังบวกของอยู่
เห็นแล้ว
ปั่นครับ
ครับ
<laughs> เอ้ย เห็นแล้ว เห็นพีเอ็นแล้ว
เย้ได้แล้ว
ได้อะไร เอ้ย
Unbreak Unbreak สาม Fortune สามแล้วก็
เอามาปล้นเลยเวน
สี่
เยี่ยมผู้ปั่นครับ
ครับ
เฮ้ย เจอแล้ว เจอทางสว่าง
กูแบบพี่หน่อย
กู กูเจอแล้ว กูเจอมึงแล้วแต่แกมึงอยู่เฉยๆดิ เยี่ยซอมมา เดี๋ยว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  ลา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  พิกัดเท่าไหร่เอ่ย เราไม่ เราไม่หวั่นไหวต่อซอมบี้ รู้แล้วว่ามึงอยู่ไหน เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย <laughs> หาไม่เจอแล้วเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
จะเอง
ไม่ใครอีกแล้วโน อีเฮียซอมบี้สัตว์ห้องดองเท่งเหรอ ไป เจอแล้วเว้ย
เอา
ใครอีเฮียโดนมาคินกูอีกแล้ว อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กันสามคนนะครับ ครบแล้วครับ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย ข้างหลังร้อนเลย หันไปดูดิ ข้างหลังร้อน <laughs>
ที่ตินตกรอบกูมาเนี่ย
มีของดีด้วยคอน
เอ้ย นาย นาย ข้างบนน่าสนใจอ่ะ
ไหน
น่าสนใจเนี่ย เนี่ย เนี่ย ข้างบนเนี่ย โคตรน่าสนใจ มีทองด้วย แล้วเราก็ลอยไปเรียบร้อย เนี่ย เนี่ย คือข้างบนเนี่ย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างใน
ตักแล้วเว้ย นี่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 
อะไร อะไรกูไม่ใช่หมานะมึง
มึงเอามานี่ไอ้สัตว์
กลัว
มานี่ติน
อุ้ย ไหน
หอยโค
เนี่ยลงเลยเนี่ยลงสู่นรกเลย
ไหนไหน อย่าผลักไอ้สัตว์
มึงไว้ใจกู
<laughs> เฮ้ยกูผลักมึงตกได้ปะ
นี่ครับดูตัวอย่างนะครับ นี่ครับ อุ้ยอุ้ยตกใจ
<laughs>
ราด
ไหนเนี่ย
เอออยู่อยู่ข้างล่างอะ
นี่นี่อยู่นี่
ดูดิหลุมนรกเว้ยหลุมนรก เอาของในตัวออกให้หมดก่อนแนะนำ ก่อนที่จะดู
เออจะเอาไปใส่ไหน
กลับไว้ไหน
เออสปาร์ตา
เอ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยมีของดีนะ
เออ เฮ้ยทาง
ไหนทาง
ไปทาง
ทางแห่งความมืด เนี่ย
นี่ไม่ได้
ทางป้องตัดแมงบัก
โอ้สูงเลย
เฮ้ยเจอแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ย
ตับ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 
อ้าว
ไอ้ก็ขุดเป็นบันไดไม่ได้เหรอ
บ้านกูขี้เกียจขุดเว้ย
เออเนี่ยนี่ต้องอย่างนี้ตัวอย่าง
กูไม่เหมือนใครไง
ดีไง
ใช่เหรอไอสัตว์
มันมีทางมืดๆอะไปยัง ไปไหมยัง
ไปยังเลยยังเลยไปทางนี้ก่อนดีกว่า เอาโคมาแบ่งเลยพวกนี้